งั้นเข้าใจกันแบบนี้นะพรุ่งนี้พี่ไปพี่ไปเพื่อเปิดเรื่องนี้พี่ไม่ได้รับผู้เสียหายขยี้ไปขนาดนั้นพี่เอาเพื่อมีกระแส
พรุ่งนี้พี่ไปอันนี้ แล้วก็พี่หนุ่ม
ตอนนี้เธอต้องคุยกับก่อนมันจะขึ้นเครื่องทุกคนไม่มีธุรกิจรับเป็นของตัวเองทั้งนั้นหนุ่มกรรชัยเขาตัดสปอนเซอร์อื่นๆใดๆตรงนั้นออก
แต่ว่าในคลิปเสียงเนี่ยมันอาจจะดูว่าผมเป็นคนพูดจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนพูดประเด็นตัดต่อเนี่ยครับผมจะบอกว่าคือมันไม่ใช่เสียงผมทั้งหมดประเด็นตัดต่อคือผมเข้าใจครับไม่มีใครมาฟังไหวหรอกครับยี่สิบเก้านาที แต่ผมอยากให้ไปฟังครับว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดจากมีผู้หญิงสองคนเนี่ยพูดหัวข้อต่างๆมาให้ผมผมก็ตอบไปทีละคำถามแค่นั้นเอง
ผมว่าผมไม่ได้ดิสเครดิตหรอกคือคลิปมันไม่ได้ผมเป็นคนปล่อยถ้า อย่างหนึ่งคือผมอะผมเองก็ไม่อยากจะปล่อยให้ใครด้วยซ้ำควรจะเก็บเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ดูไว้ฟังไว้ใช้ในกระบวนการยุติธรรมจะดีดีสักกว่าเอาไปปล่อยอย่างนี้ผมไม่ผมก็ไม่ได้ประโยชน์จากการที่เขาเขาเครดิตเขาหายไปไม่ได้ประโยชน์เรื่องนี้เลยฝั่งบอสบอสเนี่ยฝั่งคุณปันบอสปันบอสพอกับสองท่านเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องวันนี้อาจจะต้องคุยกันว่าจะยังไงแต่ก็มีมีมีคุยกันไปบ้างแล้วครับก็ถ้ามันดำเนินคดีได้ก็ดำเนินคดี
คุณคุณกฤษอนงค์มีการมาโพสต์ล่าสุดบอกไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาโจร รู้สึกยังไงบ้างคะตกลงใครเป็นโจรเนี่ยคะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกมาไม่กี่วันเดี๋ยวก็รู้ว่าใครโจร
อะไรออกนะ
ไม่รู้ใครเป็นโจรหรือว่าไงท่านไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะฮะวันนี้เราต้องย้อนกลับมาคุยเรื่องดิไอคอนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคือถ้าตามเรื่องของคดีหลักก็อย่างที่ทราบนะครับ สิบแปดบอสของดิไอคอนตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนะครับก็มีเรื่องของผิดพรบคอมนะฮะร่วมกันฉ้อโกงประชาชนเนี่ยนะฮะ ดี เอส ไอ ก็ไปแจ้งเรื่องของแชร์ลูกโซ่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะฮะในระหว่างการฝากขังนะครับแต่ในระหว่างนี้เนี่ยโอ้โหมันมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยยังตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ ก็คือกรณีที่พี่หนุ่มกรรชัยออกมาเปิดเผยเรื่องคลิปเสียงนะของคนที่เขาคุยกันว่า อ้าวตอนนั้นคดีกำลังพีคๆอยู่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวพาบอสพอเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัย ไปเคลียร์จบที่นั่นเลยเอาแบบ happy ending สวยงามนะฮะก็อย่างที่ทราบกันนะครับในเสียงตอนนี้สามเสียงนี่มีใครยังไงบ้างรู้กันหมดแล้วนะฮะแต่ละคนก็ออกมาพูดในส่วนของตัวเองแล้วยกเว้นบอสปัน ที่เป็นหนึ่งในสิบแปดบอสของดิไอคอนนะครับ คุณฟิล์มรัฐภูมิก็ออกมาชี้แจงไปแล้วเมื่อวานนี้นะฮะ คุณพัฒน์กฤษอนงค์นะ ซึ่งเป็นคนที่เคยมีคลิปเสียงออกมารอบนึงละก่อนหน้านี้นะฮะตอนคดีดิไอคอนเรื่องว่าไปเรียกเงินเขานะไปคุยกับฝั่งดิไอคอนแล้วไปคุยกับฝั่งผู้เสียหายเรียกทั้งสองฝั่งอ่ะก็แจ้งกันไปรอบนึงเมื่อวานนี้มีมีเรื่องนี้มาอีก คุณพัฒน์กฤษอนงค์เนี่ยวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์สื่อหลายที่ทางโทรศัพท์นะฮะตั้งแต่เช้าเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเธอมานั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ผมมีแขกรับเชิญในรายการมาร่วมรายการด้วยนะฮะเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะฮะความจริงวันนี้ผมตั้งใจจะจัดเนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องของทนายตั้มเรื่องดิไอคอนหรือว่าเรื่องการ อัดเสียงทางโทรศัพท์ดักฟังทางโทรศัพท์ในมุมของเชิงวิชาการ เลยเชิญนักวิชาการท่านไว้นะครับแต่เมื่อคืนนี้เราพยายามติดต่อทั้งคุณฟิล์มนะคุณพัฒนะครับติดต่อตั้งแต่ตอนกลางวันที่มีคลิปเสียงที่เป็นท่อนๆออกมาก่อนนะฮะ ก็คุณฟิล์มบอกไม่ว่างคุณพัฒเนี่ยบอกมากลางดึกบอกอ่ะพร้อมพร้อมจะมาผมก็อ่ะมาก็มาแต่เรียนท่านผู้ชมก่อนว่า ไม่ได้ให้มาฟอกขาวนะฮะคือมาก็เพื่อมาคุยกันนะว่าเออตกลงแล้วเนี่ยตั้งแต่เช้าจนบ่ายนะขณะนี้คุณยังยืนยันเหมือนเดิมไหมอ่ากับคลิปเสียงที่มันออกมาหรือคุณจะว่ายังไงนะครับส่วนในแง่เชิงวิชาการเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์โต้งช่วยวิเคราะห์เพิ่มเติมก็แล้วกัน เพราะอาจารย์โต้งท่านเคยเป็นตำรวจกองปราบนะฮะเคยเป็นอาจารย์ของเรียนในร้อยตำรวจปัจจุบันเป็นนักวิชาการนะครับแนะนำแขกรับเชิญก่อนนะฮะแขกรับเชิญในรายการนะครับวันนี้แน่นอนนะคุณพัฒน์ครับคุณกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์นะฮะท่านเป็นประธานอำนวยการศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์นะครับส่วนอีกท่านครับอาจารย์โต้งครับท่านรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงษ์ภูตระกูลนะครับท่านรองอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมของม.รังสิตนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพัฒน์นะฮะอาจารย์โต้งนะครับ อาจารย์โต้งเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงนะผมขอถามคุณพัฒน์ก่อนเป็นยังไงหนักหนาสาหัสไหมช่วงนี้อ่ะถามจริง
ก็ระเบิดลูกนี้ก็น่าจะเป็นลูกที่สองแล้วนะคะสำหรับลูกแรกๆจริงๆเราก็เป็นเป้าหมายแรกของของเกมนี้อยู่แล้วซึ่งน่าจะไม่ใช่เกมไม่ใช่เป็นคดีหลักไม่ใช่เกมหลักแต่ก็กลายเป็นเรื่องหลักไปละในเวลานี้ในสถานการณ์นี้ก็ถือว่า
อืม
เป็นเป็นเรื่องในมุมนึงถ้ามองให้บวกก็คือเป็นเรื่องท้าทาย ในมุมในมุมของการที่จะเอาข้อเท็จจริงกับกระแสเนี่ยมันคนละมันคนละเส้นทางกันตรงนี้ค่ะ
อ่า คือคือผมไม่ได้เชิญให้มาฟอกของฟอกขาวแล้วท่านผู้ชมครับผมพูดตรงเลย
ค่ะ
คือติดต่อกันมากลางดึกเมื่อคืนเนี่ยคุณเขี้ยวน้องเขี้ยววิมลวรรณเป็นผู้สื่อข่าวก็ช่วยประสานงานติดต่อให้ทีแรกก็คิดว่าอย่างมากก็ได้โฟนอินทางโทรศัพท์สอบถามความคืบหน้าคุณพัฒน์บอกมากลางดึกบอกอ่ะเดี๋ยวมาเอง
ค่ะก็ต้องยืนอย่างนี้ค่ะไม่มีใครฟอกใครได้หรอกค่ะ
นะฮะ อืม
ถ้าวันนี้เราสีดำจะทำให้เป็นขาวมันก็คงไม่ได้แต่ถ้าวันนี้เราเป็นสีขาวหรือเราเป็นสีเหลืองสีเขียวเราก็ต้องเป็นสีนั้น
อ่าแล้วก่อนเข้ารายการเนี่ยอาจารย์โต้งยืนยันได้นะฮะผมก็พยายามไม่เจอเลยนะ ใช่ไหมอาจารย์ คือเอาแบบใกล้ๆเวลาก็เข้ามาเลยเดี๋ยวจะ
ใช่ค่ะ
หาว่ามานั่งพูดนั่งคุยกันก่อนมันไม่เหมือนมาตามปกติทั่วไป
ค่ะ
คุณพัฒน์ถามจริงคลิปเสียงคนได้ฟังกันหมดแล้วนะทั้งที่ตอนแรกเป็นท่อนๆเมื่อวาน
ค่ะ อือฮึ
วันนี้ก็ฉบับเต็มนะ
ค่ะ
ยี่สิบเก้านาทีกว่า
ค่ะ
มันชัดเจนในหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณได้พูดเอาไว้หรือคุณฟิล์มพูดเอาไว้อะ
ค่ะ
ตกลงไปไปทำอะไรกับทางดิไอคอนหรือว่าทางโหนกระแสเขาอ่ะในในนิยามความหมายของคุณพัฒน์สิ่งที่เกิดขึ้นตามคลิปเนี่ยมันเรียกว่าอะไร
มันเป็นเรียกว่าเป็นการพูดคุยกันในเรื่องของการข้อหารือแล้วก็วันนั้นเขาขอมาสรุปงานที่ออฟฟิศนะคะมันไม่ใช่แค่การพูดคุยกันยี่สิบเก้านาทีนี่ก่อนหน้านี้เพราะก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเขาติดต่อพัดมาสามเดือนที่แล้วจบไปแล้วถูกไหมคะกลับมาอีกครั้งตอนที่เขาเริ่มมีปัญหามาขอคำแนะนำศึกษากับพัดในวันที่ห้าตุลาคมนะคะเจอกันที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด คลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นวันที่เก้าที่ก่อนที่พัดจะไปสคบซึ่งแนวทางของการที่เขาเนี่ยปรึกษากับพัดเนี่ยก็คือแทบจะ ทุกวันหรือว่าทุกช่วงเวลาที่เขาอยากจะได้คำแนะนำหรือปรึกษาจากเราซึ่งแน่นอนว่าเราเคยแก้ปัญหาให้เขาได้ในวันสามเดือนที่แล้วในแนวทางของเราแล้วเขาก็เอาแนวทางวันนั้นนะที่พัดเคยบอกไปว่าสิบแปดข้อเอาไปแก้เพราะไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาใหญ่ตรงนี้
คืออย่างงี้อ่าเมื่อวานเนี่ยฟังจากคุณฟิล์มที่แถลงด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณฟิล์มบอกว่า คุณพัฒน์เนี่ยเคยไปคุยด้วยกับคุณฟิล์ม เมื่อมิถุนายนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องเดือนมิถุนายนนะคะ
ตอนนั้นดิไอคอนเนี่ยเขารู้เขามีปัญหาแล้ว
มีปัญหา เขามีปัญหาในในกับที่ผู้เสียหายมาหาพัดที่บ้านตอนที่ว่าเคสแปดสิบเก้าเคสที่เคลียร์กัน
ไอไอล็อตที่ว่าคุณไปคุยกับดิไอคอนทางนึงคุยกับผู้เสียหายทางนึงแล้วเรียกเปอร์เซ็นต์ที่เป็นข่าวรอบนั้นนะป่ะ
มันมีปัญหา ใช่ค่ะที่เป็นประเด็นรอบนั้นแต่ว่าเราเป็นคนกลาง
อ่า นั่นคือนั่นคือมิถุนายน
มิถุนายนที่เราเป็นคนกลางในการเจรจาถ้าเราไม่ไม่ไม่เอาสองฝ่ายมาเจอกันมันจะเกิดการเจรจากันได้ไหมคะในเวลานั้นการไกล่เกลี่ยมันมีทุกชั้นมันมีทุกขั้นตอนอยู่แล้วตรงนั้น
อืม อ่าวันไอไอเคสครั้งนั้นอ่ะคุณบอกว่ามันคือคนกลางในการไกล่เกลี่ยสองฝั่ง
ใช่ค่ะใช่
อ่ะแต่เคสครั้งเนี้ยคุณบอกว่ามันมีเหตุการณ์ตั้งแต่มิถุนายนแล้วพอมามีเรื่องตอนตุลาคมเกิดขึ้นอีก
ค่ะ
เขาก็มาคุยกับคุณอยู่เรื่อยๆ
คือคือตุลาคมพอเขามีปัญหาในภาพใหญ่ค่ะ
อืม
ภาพใหญ่ที่เราเคยบอกปัญหาเขาว่าถ้าเขาไม่แก้เนี่ย
อืม
มันจะเกิดภาพใหญ่พอมันมีปัญหาภาพใหญ่เขาก็เลยติดต่อมาว่าพี่อยู่ไหน
อืม
เดี๋ยวผมเข้าไปหา เดี๋ยวผมขอปรึกษาด้วยคือพอพอก็มากับคู่กันกับปันเขาก็มาหาพัดเองมาหาถึงที่มาถึงที่เลยแล้วก็ถามว่ามีอะไร
ผม ผมคือใคร พอ อ่า
อ๋อพี่มันมีประเด็นผมผมขอปรึกษาหน่อยเขาก็เล่าให้ฟังในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนั้นมันยังไม่เกิดเรื่องนะคะมันยังไม่เกิดเรื่องเราก็ให้คำแนะนำไปว่ามันก็จะคล้ายกันกับที่เคยบอกให้แก้กับสิบแปดข้อตรงนั้นนะคะมันเป็นหลักการ
อ่า อืม อันนี้คือวันที่เท่าไหร่ที่ที่พอกับปันมาห้าตุลาอ่าห้าตุลามาทั้งพอและปัน
ห้าค่ะห้า ห้าค่ะ ห้าตุลา ใช่ค่ะมาคู่กัน
อ่า
นะคะแล้วเราก็เลยบอกไปว่าถ้าจะแก้เนี่ยมันต้องแก้แบบภาพรวมนะจะแก้เป็นจุดๆอ่ะมันไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรตรงนั้นอ่าแล้วแล้ววันคลิปเสียงคือเก้าตุลา
ตรงนั้น น่าจะเป็นเก้าตุลาเพราะว่า
วันนั้นปันมาคนเดียว
ปันมาคนเดียววันที่แปดอ่ะปันมาเอาแผนงานไปก่อน แปด
คือคุณคุณกำลังจะทำแผนงานให้เขาอีกครั้งหนึ่ง
คือแผนงานครั้งนั้นไม่ได้ทำแผนงาน
แผนงานแผนงานคือ
แผนงานคือพัดบอกว่าที่พัดบอกไงคะวันที่ห้าเนี่ย เขามาปรึกษาบอกมีปัญหาแบบนี้แบบนี้ซึ่งพัดบอกตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าคุณต้องแก้ปัญหาแบบภาพรวมคุณอย่าแก้เป็นจุดๆไม่งั้นคุณจะแก้ไม่ได้คุณต้องแก้เสร็จคุณต้องป้องกัน
อ่ะ
คุณต้องมีเชิงรุกเชิงรับเชิงสื่อเชิงข้อมูล
อ่าไม่ไม่ไม่เป็นไรอย่าว่าผมขัดนะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเรื่องเรื่องพวกนี้เราก็ฟังคุณพัฒน์มา
อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย
มาบ้างอยู่แล้วหลายครั้งมันคือแผนงานที่คุณบอกว่าคุณ
ใช่ค่ะ
ทำแผนงานให้ดิไอคอนไปแก้ปัญหาที่เขากำลังเจออยู่ถูกต้องไหมอ่าทีนี้
ใช่ค่ะ
อ่าเก้าตุลาปันก็มาหาคุณอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะเขามาเขามาแปดครั้งหนึ่งตอนพัดกลับจากเชียงใหม่มาดักมารอตอนที่พัดลงเครื่อง
ถูกต้องไหม อืม อืม
ก็ก็มารอก็มาคุยกันแล้วก็เอาแผนงานทั้งทั้งแฟ้มมาไป
อ่าแล้วเก้าตุลากลับมา
เก้าตุลากลับมาก็อยากที่จะขอแนะนำคำแนะนำเพิ่มเติมว่าพี่
แล้วคำแนะนำของคุณมัน
ต้องเพิ่มเติม
มันไปมีเรื่องพี่หนุ่มกับโหนกระแสได้ยังไง
คืออย่างนี้ค่ะในส่วนนั้นในส่วนของแผนงานเนี่ยนะคะมันจะมีโครงสร้างอยู่อันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของของของโครงสร้างสื่อซึ่งเขามาถามว่าพี่ผมต้องไปออกโหนกระแสไหม
อืม
ผมไม่อยากออกคือพอพอพอ
ใครถามใครถาม พอถามก่อน
พอถามพอถามว่าพี่ผมต้องออกโหนกระแสไหมผมไม่อยากไปออกตอนแรกเลยนะคะ เอาคนมาทะเลาะกันผมว่ามันไม่โอเคอ่ะหลังๆมาหรือผมต้องไปออก
อืม
โหนกระแสดีแล้วผมต้องไปออกแบบไหนพี่ไปกับผมไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะปรึกษาในช่วงที่ยังไม่ได้มีปัญหาเยอะเขาก็คงปรึกษาหลายๆคน
คุณกำลังจะบอกว่าในแผนงานของคุณเนี่ยคุณเขียนเรื่องโหนกระแสเหรอ
ไม่ได้เขียนโหนกระแสพัดเขียนว่าสื่อ
สื่อ
ใช่ค่ะเพชรเขียนว่าสื่อ
อ่าแล้วแล้วในคลิปอ่ะในคลิปอ่ะ
ในคลิปเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ถามว่าเราจะไปออกตรงไหนจากคำถามของเขาด้วยจากการมุมมองของเราด้วยว่าปัญหาเกิดที่ไหน ปัญหาเกิดเริ่มต้นเนี่ยก็คือโหนกระแสในจุดเริ่มต้นและโหนกระแสน่าจะเป็นสื่อที่เราเนี่ยสามารถไปให้ข้อมูลแล้วเนี่ยเขาเนี่ยสามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้
แล้วตอนนั้นคุณได้คุยกับทางพี่หนุ่ม
พัดไม่ได้คุยตรงเพราะพัดไม่รู้จักกับพี่หนุ่มค่ะ
อ่าแต่แต่เสียงที่ออกมาทั้งคุณหรือว่าฟิล์มเองเนี่ยพูดเหมือนกับว่าโอ้โหคุยมาแล้วดีลมาแล้วเราจะไปแน่ๆเราอะไรอย่างนี้เลย
คือต้องอย่างนี้ค่ะ ทำทำฟังตามไทม์ไลน์นิดนึงก็ตรงที่ว่าพัดไม่รู้จักแต่พัดเคยคุยกับพอลก็เคยคุยกับฟิล์มในช่วงที่มีปัญหาตอนที่พอลมาหาว่าเออเนี่ยเขาน่าจะทำโรงเรียนเป็นไอคอนเพื่อให้แก้ปัญหาว่าเขาไม่ได้สอนจริงอันนี้คือพัดเสนอเขาไปโดยที่ไม่ได้มี detail เอกสารตอนนั้นคือพูดให้เขาจดเป็นข้อๆแต่พอมาตอนเนี้ย
อ่า
ที่เป็นเรื่องเนี้ยพัดก็ถามว่าวันเนี้ยมันควรจะไปออกรายการอะไร
ตอนมิถุนายนฟิล์มบอกว่าคุณเคยไปคุยกับเขาเรื่อง
เรื่องปัญหาของที่นี่
แล้วแล้วมีการเสนอตัวเลขไว้ที่ยี่สิบล้านกันจริงไหมไม่
ไม่มีอยู่ในเดือนมิถุนายนไม่ได้เคยคุยเรื่องอะไร
อ่าแต่ฟิล์มบอกว่ามี
มีในเดือนนี้ในเดือนเป็นที่แปด
ฟิล์มบอกว่าฟิล์มจำคำว่ายี่สิบล้านไว้ตั้งแต่มิถุนายนเอาฟิล์มแถลงเมื่อวานไงใช่ไหมถูกต้องไหม
มันเป็น คือมิถุนายนเนี่ยเขารู้ปัญหาที่พัดโทรไปถามเขาคุณภาคภูมิ
อ่าแล้วแผนงานที่ว่าฟิล์มบอกเขาบอกผมว่าเดี๋ยวเขา
แผนงานเนี้ยพัดเพิ่งจะ พัดเพิ่งจะเขียนตอน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาเอาตรงมิถุนาก่อนฟิล์มเนี่ยเมื่อวานเนี้ยฟิล์มแถลงบอกว่าไอ้ตัวเลขยี่สิบล้านที่มันเกิดขึ้นในคลิปเนี่ยเพราะเคยคุยกันไว้ตั้งแต่มิถุนายนตอนนั้นคุณกฤษอนงค์มาหาบอกว่าจะให้ผมเนี่ยที่มีบริษัท
คือ
พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ production house เนี่ยทำเรื่องภาพลักษณ์แบรนด์อะไรของดิไอคอนแล้วก็คุยกันที่ตัวเลขบอกมีงบยี่สิบล้านบอกมีงบยี่สิบล้านตอนนั้นตอนนั้นได้พูดเรื่องนี้ไหม
คืออย่างนี้นะคะมิถุนายนเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาแล้วเขาเข้ามาแล้วพัดก็โทรปรึกษาเขาว่าเนี่ยเขาน่าจะมีแผนงาน พี อาร์ Marketing ที่ที่ตรงทาง
แต่ตอนนั้นได้บอกคุณฟิล์มไหมว่ามีงบยี่สิบล้าน
ตอนนั้นยังไม่ได้คุยเรื่องตัวเลขกันเลยค่ะ
อ่ะแล้วฟิล์มเอามาจากไหนพูด
คือฟิล์มพูดถึงว่ารู้ปัญหานี้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน
แต่ฟิล์มพูดว่ามีงบ
แผนงานนี้มันเพิ่งเขียนเมื่อเดือน
แต่ อ่ะแสดงว่าคุณยืนยันว่าคุณกำลังยืนยันว่าอ่าคุณไม่เคยบอกคุณฟิล์มตั้งแต่มิถุนายนว่าดิไอคอนมีงบให้ยี่สิบล้าน
วันที่ห้าที่หกเองนะคะ ในเรื่องของยี่สิบล้านเนี่ยมันเป็นเรื่องระหว่างพัด กับปันที่คุยกันว่าพัดพัดถามปันแล้วพอว่าพอ มูลค่าธุรกิจเราเนี่ยเท่าไหร่ หมื่นล้าน แล้ววันนี้ปัญหาเนี่ยเราต้องตั้งงบในการแก้เนี่ยทั้งเชิงรุกและเชิงรับและที่สำคัญคือการป้องกันเนี่ย ต้องตั้งงบเท่าไหร่ เขาบอกว่าพี่คิดว่าเท่าไหร่อ้าววันนี้คุณต้องคิดเพราะมันเป็นปัญหาของคุณ
อ่ะ เอาไม่เป็นไร
ประเด็นเนี่ยทีนี้ประเด็นคือถ้าคุณไม่ตั้งมาแผนงานมันก็จะเขียนไปแบบลอยๆ
โอเคเอาเอาตรงนี้ก่อนนะก็ไม่เป็นไรก็คุณฟิล์มก็มีสิทธิ์พูดในส่วนของคุณฟิล์มคุณพัฒน์ก็มีสิทธิ์พูดในส่วนของคุณพัฒน์นะ
ค่ะ
อ่าคุณปันเขาอยู่ข้างในยังพูดไม่ได้แต่เอาเป็นว่า คุณพัฒน์ยืนยันว่าช่วงเดือนมิถุนายนที่เคยไปคุยกับคุณฟิล์มเกี่ยวกับเรื่องดิไอคอนเนี่ย
ยังไม่ได้มีเกี่ยวกันเรื่องตัวเลขค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เคยเสนอตัวเลขเรื่อง งบประมาณยี่สิบล้าน
มันไม่มีตัวเลขช่วงนั้นหรอกค่ะเพราะมันเป็นเรื่องของผู้เสียหายที่เราเคลียร์มันจบไปตรงนั้น
อ่ะ ทีนี้มาถึงเก้าตุลาคมเนี่ยตามที่เกิดคลิปเสียงเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
พอเปิด speakerphone ไปหาคุณฟิล์มใช่ไหมอ่าที่คุยกันแล้วมันมีเสียงอ่ะคุณฟิล์มก็พูดเรื่องตัวเลขยี่สิบล้านออกมาเนี่ยตัวเลขนี้มันมาไง
มันมาจากตรงที่ว่าพัดคุยกับปันคุยกับพอล
อืม
คุยในมุมของการแก้ปัญหาว่าภาพรวมคืออะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ negative marketing แล้วก็ emergency marketing คือมันด่วนมากๆเราก็ถามว่าเราจะตั้งงบประมาณในการทำงานเท่าไหร่ไม่งั้นพี่จะเขียนแผนงานอะไม่ถูกในเรื่องนี้ในในในมุมของการทำงานในวางวางวางโครงเพราะพัดไม่ชอบแก้ทีละจุดไงคะแล้วก็ถามมันตัวเลขมันต้องประมาณเท่าไหร่สิบล้านยี่สิบล้านก็เสนอไปเราจะได้วางแผนกันถูกไม่งั้นคุณจะบานซึ่งตอนนั้นมันยังไม่ได้มีปัญหาบานขนาดนี้หลังจากนั้นพัดก็เลยคุยกับฟิล์มว่าฟิล์มถ้าอย่างนั้นอ่ะวันนี้มันต้องไปออกสื่อต้องเป็นสื่อที่เรามองว่าวันนี้เขาออกแล้วมันได้ผลแล้วมันต้องวางในมุม
อืม อืม อ่า
position ว่าคุณจะออกแบบไหนเพราะปัญหานี้พัดเคยแก้เขาตอนแปดสิบเก้าคน
ไอ้ไอ้วันที่คุยกับฟิล์มอันเนี้ยที่กำลังบอกตรงนี้คือวันที่เท่าไหร่
คือคือก่อนหน้านี้เราปรึกษากันมาเป็นช่วงๆที่ว่าเออตั้งแต่เนี่ย
เป็นที่ว่าอ่ะ
เขากลับมาแล้วนะเขากลับมาถามพี่ในการแก้ปัญหา
อ่ะ โอเคอ่ะทีนี้ในคลิปเสียงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ฟังอ่ะฟังคลิปเสียงหน่อยที่คุณพัฒน์พูดถึงโหนกระแสของพี่หนุ่มอ่ะคลิปที่เป็นคลิปยี่สิบเก้านาทีเต็มอ่ะอ่ะเอามาช่วงที่เขาพูดถึงอ่ะ ช่วงตอนแรกๆเลยอ่ะ
รอบแรกผ่านไปคนอื่นกลับหมดฟิล์มโทรหาพี่ พี่ เหี้ยจริงๆแต่คนจะแบบลุมอะ
อืม
ทุกคนเลยแต่ทุกคนคือมีผู้เสียหายติดไม้ติดมือมาหมดอะจะฆ่าอย่างเดียวอะแต่ไม่มีใครเรียบเรียงอะไรถูกไง
อืม อืม
ผู้เสียหายมาก็พูดทิศทางหนึ่งโปรดิวเซอร์เรียงเรื่องไม่ถูกเลย
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอทำการบ้านก่อนก็ไม่กล้าเสีย
อืม
เขาเรียกฟิล์มเขาไปคุยกับฟิล์มเอาไง ฟิล์มฟิล์มก็ถามพี่ พี่เลยบอกว่า ถ้าวันนี้พี่หนุ่มอะ มองวงการดารา
อืม
มองประโยชน์คนอื่นด้วยเอาประโยชน์คนอื่นด้วย พี่อยากให้พี่หนุ่ม อยู่ในจุดที่ไม่ใช่ฝั่งผู้ใหญ่อย่างเดียว พี่หนุ่มเป็น เฮ้ยพี่พี่ให้ผมพูดประโยคเนี้ยพี่หนุ่มเก็ตเลยเอาแหละ หาทางออกร่วมกัน หน่อย โอเคพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องการสูญเสียค่าโฆษณาใดๆมันมีชดเชยพี่ พี่พูดอีกค่าโฆษณาที่ชดเชยด้วย
หมายถึงพูดกับพี่หนุ่มอ่ะ
พี่ให้ฟรีพูด
อ่ะเนี่ยคุณบอกคุณยังไม่เคยเจอพี่หนุ่มกรรชัยเลยไม่เคยพูดไม่เคยแล้วโอ้โหในคลิปทำไมคุณ
คืออย่างนี้ค่ะ
พูดกับปันเป็นแบบเป็นตุเป็นตาอะไรกันนี่
ปันมันมันเป็นมุมที่เราสื่อสารกับทางฟิล์มแล้วฟิล์มก็อัปเดตกับทางทางพัดมานะคะว่าแนวทางของการทำ อะไรก็แล้วแต่ให้มันไปได้ประโยชน์ทุกฝ่ายวงการดาราเขาก็กระทบอะค่ะเราก็ต้องทำประโยชน์ให้กับวงการดาราด้วยถ้าจะแก้ปัญหา
อะไรนะ
วงการดาราดารา
หมายถึงคุณคุณจะแก้ปัญหาให้วงการดารา
มันคือวันนี้ปัญหามันเกิดดิไอคอนถ้าเราแก้ปัญหาดิไอคอนมันก็สามารถแก้ปัญหาวงการดาราได้ด้วย
เออ
หมายถึงการรับงานใดๆเรื่องการเป็นพรีเซนเตอร์ใดๆมันกระทบหมดทุกวงการถูกต้องไหมคะ
เออ เอาแล้วไปแล้วไป
วันนี้อย่าลืมว่าเวลาแก้ปัญหาพัดไม่อยากแก้แค่จุดเดียวแค่ผู้เสียหายหรือตัวบริษัท วงการขายตรงพัดโคตรจะมีปัญหาเลย
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน
ฉะนั้นวันนี้ถ้าจะแก้ทั้งทีอะค่ะมันก็ต้องแก้ทั้งหมด
เอางี้ ผมย้อนกลับมาที่คำถามเดิมคำถามแรกเลยนะ ไอ้สิ่งที่คุณไปอ้างเรื่องจะพาไปออกรายการโหนกระแสได้กับพี่หนุ่มกรรชัยตามคลิปน่ะคือยี่สิบเก้านาทีเต็มผมเชื่อว่าคนคงไปได้ฟังกันเยอะแล้ว
ค่ะ
คุณนิยามความหมายตรงนี้ว่ายังไงนะมันเรียกว่าอะไรอ่ะคนคนอื่นเขาเรียกว่า ตบทรัพย์รีดทรัพย์อ่าล็อบบี้ยิสอะไรพวกนี้อ่ะคุณคุณเรียกมันว่าอะไร
ต้องถามก่อนว่าตบทรัพย์คืออะไร
อืม
ตบทรัพย์คือไปการเธอเธอไม่ให้พี่ยี่สิบล้านฉันพี่จะทำร้ายเธอ
อืม
ถูกไหมคะแล้วพัดมีสิทธิ์อะไรไปทำร้ายเขาแล้วเขาเลือกพัดก็ได้ไม่เลือกพัดก็ได้
อืม
ถูกไหมคะเขามีทางที่จะเลือก
อืม
แล้วเขามาหาพัดถึงบ้านถึงที่แล้วการตบทรัพย์คืออะไรก่อนตรงนี้ก่อน
อ่า เพราะฉะนั้นคุณยืนยันว่าไม่ใช่การตบทรัพย์
มันจะไปตบทรัพย์ตรงไหนล่ะคะก็เป็นการเสนองานพูดงานเขามาปรึกษาพัดก็เสนอแนวทางการแก้ปัญหาว่าเวลาจะแก้มันต้องแก้ภาพรวมทั้งหมดให้ทุกคนได้ประโยชน์ตรงนั้น
ไม่ แต่แต่การเสนองานอ่ะคุณกำลังเสนองานด้วยการที่คุณไปอ้างชื่อถึงบุคคลอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องเลยอ่ะสมมติอย่างเช่นนะอ่าผมบอกว่าอ่าคุณพัฒน์เดี๋ยวผม
พัด
จะพาคุณพัฒน์เนี่ยไปโอ้หาอาจารย์โต้งไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอาจารย์โต้งจะฝากเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยให้ได้รับรองเข้าได้แน่อย่างนี้คุณพัฒน์เอาเงินมานี่เดี๋ยวผมจัดการให้แต่อาจารย์โต้งไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์โต้งไม่เคยรู้เรื่องเลย อย่างเงี้ยผมเรียกว่าอะไร
แล้วแล้วพัดไม่รู้ว่าของคนอื่นว่าอย่างไรแต่พัดรู้แต่ว่าในวันนี้ที่เขามาขอคำแนะนำจากพัดพัดก็ให้คำแนะนำไปและพัดก็เสนอไปว่าทุกอย่างมันคือมีค่าใช้จ่ายในส่วนของการวาง business plan งานตัวนี้ นั่นคือมุมของพัดฉะนั้นณวันนี้ในการเปรียบเทียบตรงนี้พัดไม่สามารถไปละเมิดข้อเปรียบเทียบอื่นๆได้พัดตอบได้ในข้อเท็จจริงของตัวเองตัวนี้ค่ะ
เป็นเป็นคำแนะนำคุณก็บอกว่าเป็นการแนะนำเป็นการแนะนำพร้อมเสนอแผนงานคุณกำลังจะบอกว่าไอ้เสียงตามคลิปเนี่ยคือการแนะนำพร้อมเสนอแผนงานถูกต้องไหม
คือมันเป็นแผนงานที่เขา คือเรื่องของการไปละเมิดในส่วนของทางทางพี่หนุ่มเนี่ยอันเนี้ย
อืม
ก็เป็นมุมที่พัดรับการสื่อสารมาจากฟิล์มเพราะพัดไม่ได้รู้จักพี่หนุ่มโดยตรงนะคะฟิล์มก็เสนอว่าน่าจะเป็นพี่หนุ่มน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดพี่แต่พัดเข้าใจว่าคนทั้งประเทศไทยเนี่ยน่าจะ make sense ว่าใครก็อยากได้พอไปออกใครก็อยากได้ดิไอคอนไปออกที่แรกมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินหรอกค่ะ
คือฟิล์ม
พัดเชื่อว่าคนไทยทุกคน อย่างที่พี่หนุ่มชอบพูดกินข้าว รายการเนี่ยเขาอยากได้ไปออกอยู่แล้ว มันไปออกเนี่ยมันไม่ต้องใช้เงินยี่สิบล้านอยู่แล้วพัดมาออกคุณภาคภูมิพัดก็ได้ตังค์กลับบ้านพัดไปออกรายการไหนพัดก็ได้ตังค่าน้ำมันกลับบ้านฉะนั้นณวันนี้พัดเชื่อว่าคนไทยเนี่ยจะต้องตั้งสติกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องราวเหล่านี้ในคลิปที่มันอาจจะออกมายี่สิบเก้านาทีแต่ก่อนหน้านี้เราคุยอะไรกันทั้งหมดแผนงานตรงนี้เราคุยอะไรกันอย่าลืมว่าอย่าลืมว่าคุยกันที่บ้านพัดเราคุยกันแบบน้องมาขอคำแนะนำ
ไม่ อ่า
เราคุยกันแบบคนคุยกันแบบ ปรึกษากันพี่ ช่วยหนูหนูต้องทางออกอย่างไรตรงนี้อย่าลืมว่าคุยที่บ้านพัดเขามาหาพัดที่บ้านนะคะ
ก็ก็แต่ว่า
การตบทรัพย์ก็คือ
ที่คนเขากำลังมีมีคำถามก็คือเรื่องที่ว่า คุณไป อ้างอ่าใช่ไหมคุณไปอ้างไปอ้างรายการเขาบอกเขาจะจัดการให้ได้เอาเดี๋ยวค่าใช้จ่ายยี่สิบล้านเขายกโฆษณาทิ้งอะไรทั้งหมดอะไรต่างๆของทั้งคุณทั้งฟิล์มคือฟิล์มเนี่ยเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาขอโทษที่เขาอ้างชื่อพี่หนุ่มไปเพราะหวังได้งานอ่าหวังจะได้งานจะได้โปรเจกต์อะไรก็เลยอ้างชื่อไป
พัดผิด
คุณคิดว่าคุณต้องขอโทษ พี่หนุ่มกรรชัยหรือว่าโหนกระแสไหม
คือจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องถ้ามันละเมิดในส่วนเรื่องของการแอบอ้างใดๆเนี่ยก็ต้องขอโทษเช่นกันแต่ในส่วนของพัดเนี่ยพัดมองว่าพี่หนุ่มคืออันดับหนึ่งของรายการการที่พัดมองโหนกระแสเนี่ยพัดก็มองเรื่องของการที่เข้าไปเพื่อให้วันนี้ตัวเขาเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยเข้าไปชี้แจงปัญหาเขา
โดยโดยที่เรา
ในรูปแบบ
โดยที่เราสามารถที่จะอ้างอ่าถ้าเอาละพี่หนุ่มกรรชัยโหนกระแสเป็นรายการอันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่มีใครปฏิเสธแต่ว่าเราสามารถทุกคนจะสามารถอ้างเขาได้หมดเลยเหรอว่า เดี๋ยวจะพาไปออกโหนกระแสเดี๋ยวจะพาไป เจอพี่หนุ่มกรรชัยจะเสียเงินเอาเงินมายี่สิบล้านใครก็อ้างได้ทุกแสดงว่าคุณพักกำลังบอกว่าใครก็อ้างได้หมดเลยอย่างเงี้ย
พัดกำลังจะบอกว่าแล้วมัน make sense ไหมคะว่าเดี๋ยวพาไปออกแล้วเสียยี่สิบล้านนะมัน make sense ไหม มัน make sense หรือเปล่า ว่าจ่ายมายี่สิบล้านจะพาไปออก มัน make sense ไหม ในความรู้สึกของคนไทยทุกคนตอนนี้ make sense ไหม จ่ายมายี่สิบล้านแล้วจะพาไปออก ซึ่งจริงๆคือใครก็ไปออกได้โดยเฉพาะตัวเขาวันนี้เขาเป็นแมกเนตของประเทศไทยในเรื่องของข้อหาคดีต่างๆมัน make sense หรือเปล่า
แต่ในแต่ในคลิปเสียงที่คุณคุยกันมันเหมือนกับว่าเขา คุณกำลังจะบอกเขาว่าคุณจะทำอย่างนี้ได้ไงใช่ไหมคุณ
คือแผนงานเนี่ย
คุณไม่ได้บอกเขาโดยที่ให้เขาตัดสินใจว่าเขาแบบไหนเลย
เขาก็กินข้าวคุณภาคภูมิเขาก็กินข้าวเขาก็ต้องรู้อะไรผิดอะไรถูกอะไรชอบอะไรดีไม่งั้นเขาก็ไม่ตั้งใจที่จะเอาเสียงอัดใส่พัดสิ
อืม ก็ แล้วถ้ามันไม่ make sense แล้วคุณพูดกับเขาไปทำไม
อ้าวก็เขาก็คิดได้ที่เขาจะรับหรือไม่รับในโปรเจกต์ที่พัดเสนอ
อ่ะสมมุติถ้าเขารับ
ก็ทำไปตามนั้น
ถ้าเขาอ้าว ให้ยี่สิบล้านคุณจะไปทำไงต่อ
พัดก็ทำตามแผนงานที่พัดเสนอค่ะเพราะเขาเอาแผนงานพัดไปแล้ว
อ่ะเอาไงเอายี่สิบล้านก็ไปหาพี่หนุ่มอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็เป็นตามแผนงานไม่ได้เกี่ยวกับพี่หนุ่มมันเป็นเรื่องแผนงานของพี่หนุ่มเป็นแค่หนึ่ง segment ของข้อมูลที่พัดทำให้เขาค่ะ
ยี่สิบล้านเป็นเป็นก้อนทั้งหมด
เป็นแผนงานทั้งหมดทั้งหมดในเบื้องต้นที่ฟิล์มก็พูดเป็นเอาเป็นกลมๆเบื้องต้นในการแก้ปัญหาละกันพี่ตรงนั้นก็คือกลมๆอยู่ที่ยี่สิบล้าน
ไม่ใช่ยี่สิบล้านไปออกโหนกระแสครั้งเดียวคุณกำลังจะบอกว่าอย่างนี้
ไม่เกี่ยวค่ะ ใช่มันอยู่ในนี้ พัดถึงบอกว่า คนไทยกินข้าวทุกคน make sense ปันก็กินข้าวพัดก็กินข้าวทุกคนกินข้าวนะคะฉะนั้นมัน make sense อยู่แล้วว่าไปออกโหนกระแส ต้องจ่ายยี่สิบล้านมันไม่มีใครไปออกหรอกค่ะก็ไม่มีใครโง่ไปออกว่าเออฉันจ่ายเธอแล้วฉันไปออกยี่สิบล้านเขาเดินไปออกเขาก็ออกได้อยู่แล้วอะค่ะ
เมื่อวานพี่หนุ่ม พูดถึงคุณในรายการตอนข่าวเที่ยงได้ฟัง
ที่ด่าว่าจันไร ได้ฟัง
เป็นยังไง
ใครจะดีใจอะคะ แต่ถามว่าไม่ได้รับไว้อะค่ะก็เอาวางไว้ก่อนแล้วก็ต้องพิสูจน์กันในกระบวนการพัดเชื่อว่าสังคม มีสิทธิ์ที่จะคิดตามความคิดของตัวเองได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุด คือกระบวนการทางกฎหมาย ระบบประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาพัดก็เคยกล่าวหาคนอื่น เมื่อกล่าวหาได้เราสามารถชี้แจงได้นั่นคือข้อที่จะพิสูจน์ว่าสังคมยังไม่ช้าที่จะด่าพัดต่อถ้าพัด ผิด แต่ถ้าวันนี้พัดต่อสู้ทางกระบวนการเสร็จ ศาลตัดสินว่าพัดไม่ผิดสังคมจะเยียวยาหรือได้กรณีศึกษาเรื่องที่มันเกิดขึ้นว่าพัดเป็นระเบิดลงตรงนี้ใครได้ประโยชน์ตรงนี้อย่างไร อย่างไร
เดี๋ยวผมขอ
ชดเชยพัดอย่างไร
ผมขอพักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะอาจารย์โต้งรอแป๊บนะครับครับนะฮะท่านผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับพักครู่เดียวฮะ
ค่ะ
เปิดปากกับภาคภูมิ